คนตื่นธรรมเนี่ยเขามีตัวถ่วงนะท่านนะ
นั้น
มาดเขาเนี่ยจะนิ่งนะ ใครเคยดูไหมคนตื่นธรรมมาดเขาเนี่ยจะนิ่งนะแต่พอพูดขึ้นมาตกอกตกใจเลยนะ เออเขาเขามาดเขาจะไม่หลุกหลิกแล้วก็รุนแรง มาดเขาเนี่ยเป็นพระเอกแต่เวลาพูดเนี่ยเหมือนพวกสู้กับตัวโกงแบบ สุดๆเลยอ่ะ
ถ้าเห็นคนพูดเยอะอะไม่เข้าเรื่องเข้าราวอย่างเงี้ย เขาผิดหรือโยมผิด ฮะ เราผิดนะแน่ใจนะ บางคนก็ ไม่ค่อยพูดน่าจะพูดบ้างนะ เขาผิดหรือเราผิด อาตมาก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งตอนพ่อครูไม่อยู่ แล้วเนี่ย อาตมาพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์ อาตมาว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ เราบารมีน้อย เราต้องพยายามประสาน ผู้อื่น ที่เขาอาจจะมีความดีอยู่ ไม่มากก็ตาม หรือมากก็ตาม พวกเรารับความรู้อะไรไปแล้วเนี่ย พอ เขาก็มีดีอยู่หรอกแต่เวลาเขามีข้อบกพร่องเราก็จะพูดข่มเขา ว่าฉันดีกว่า อโศกดีกว่า ตนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าในความคิดอาตมาอาตมาคิดว่า เราน่าจะเข้าใจเขา ถ้าเราดี ไม่ต้องไม่ใช่ว่าเราต้องพูดเอง เขาพูดเอง แล้วเขาพูดแล้วเขาพูดเราดีเกินยกเกินไปอีกเราต้องห้ามเขาด้วยซ้ำไป นะงั้นอาตมาคิดว่าในการทำงานกับสังคมก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นคนตื่นธรรมหรือที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเราไม่ควรจะยกตน ข่มเขา นะ มองเขาว่าเขาก็เป็น มีความคิดแนวร่วมที่ดี นะส่วนข้ออื่นๆนั้นแน่นอนก็มีข้อที่ถ้าเราคนจะจะวิพากษ์วิจารณ์กันได้เนี่ย มันวิพากษ์วิจารณ์กันได้อยู่แล้ว ต่อให้เราวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ มาก แต่คนไม่มีภูมิเข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกทะเลาะกันเปล่าๆเราประสานจุดร่วมสงวนจุดต่างดีกว่า เพราะว่าคนทำดีไม่ควรจะมานั่งข่มกันทะเลาะกันว่าฉันดีกว่าฉันดีกว่า แต่ควรจะสนับสนุนสิ่งที่ดีของกันและกันให้ยิ่งขึ้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะเข้ามาหากันเอง ไม่รู้ประเด็นนี้สิกขามาศมองอย่างไร
เป็นรอบนะคะท่านดิฉันก็เอ้ยพอถึงรอบหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องจำนนเลยว่าเราอยู่ในรอบนั้นเหมือนเราอยู่ในสระน้ำเราก็ต้องว่ายเนาะ ถ้ารอบเนี้ยเราอยู่ถึงฐานที่ เพ่งโทษถือสานะก็เรียกว่าปฏิฆะ ปฏิฆะสังโยชน์ มันจะต้องมานะเพราะว่าเราจะต้องชำระล้าง นิวรณ์ตัวนี้ตัวถือสาเพ่งโทษแล้วก็ตัวหลงบนเนี่ยเมื่อมันมาถึงเราเราก็ดูตามรู้ตามเห็นมันมาช่วงที่เรากำลังสู้กิเลสหรือว่ายังมีกิเลสอยู่เขาเรียกว่าทิฏฐิท่าน ทิฏฐิความเห็นของเราจะเป็นทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอเราจบเรื่องนั้นแล้วมันจะเป็นญาณ มันจะทำตามความรู้โอ้วันนั้นฟังแล้วก็บันทึกไว้ด้วยแล้วก็ไปตามตำรามาเออจริงเนาะก็ไปคิดถึงตัวเองว่าตอนเรามีทิฏฐิเนี่ยมันชอบถกเถียงกันนะ มันเนี่ยบางทีก็ถกเถียงกันเรื่องอาหารนะว่าอาหารอะไรดีกว่าอะไรท่านทั้งที่กินเข้าไปก็แข็งแรงกันทุกคนนะแต่มันไปเถียงเรื่องอาหารนะต้องสูตรนี้ยี่ห้อนี้สูตรอื่นนี่ปราบหมดเลยนะ สูตรเราเนี่ยมันหนึ่งมันหนึ่งตอนนี้มันยังเป็นทิฏฐินะยังไม่เป็นญาณนะ ถ้าเป็นญาณเนี่ยมันจะรู้เลยว่า
คือ
อันนี้เราต้องปราบมันมันมีโทษต่อร่างกายมนุษย์อะไรต่ออะไรอันนี้มีประโยชน์เราก็จะพูดด้วยญาณพูดเสร็จมันก็จะจบ มันจะไม่มีพวกมีพ้องมีความรุนแรง ไม่คิดต่อสู้มันทิฏฐิกับญาณนี่มันต่างกันมากเลยนะ มันเหมือนเราตอนนี้เราจบเรื่องเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย เราเกิดญาณแล้วหมดทิฏฐิแล้วเนี่ยใครกินเนื้อสัตว์เราก็เฉยนะ ใครมาดีไม่ดีมาแกงบ้านเรานี่ดีไม่ดีอ่ะปิ้งไก่ไม้ปิ้งไก่มาเต็มถังเลยนะ
กินเหล้าสูบยาเราเห็นก็เฉยๆ
เออกินเหล้าสูบยาเราก็เข้าใจเขาเพราะเราเกิดญาณแล้วแต่เราก็จัดการเขานะ หาทางจัดการแต่ตอนไปทิฏฐิเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะใครนะมากินในนี้มันช่างบาปจริงๆนะเนี่ยตัวบาปนะมันเอาเขาขนาดนี้ตอนทิฏฐิมันจะแรงแล้วมันจะมีพวกมีพ้อง มีความรุนแรงมีความถือสามีความเพ่งโทษนะตอนทิฏฐิเรากำลังเพ่งโทษตัวเองไงเราจะเปลี่ยนตัวเองไงใครมาทำผิดแบบที่เราจะเปลี่ยนมันก็จะไม่ชอบใจนะ มันจะแรงอ่ะตอนทิฏฐิโอ้ทิฏฐินี่เป็นอย่างนี้เองเนาะมันทำตัวเราใหม่อ่ะให้หลุดจากเรื่องนั้นแล้วอ่ะแล้วเราจะไปจัดการกับงานชิ้นนี้มันจะง่าย มันจะทำแล้วมันจะไม่อะไรหรอกแล้วมีจังหวะดีกว่าเดิมที่ตามไปเพราะว่าเราไม่บวกความเห็นที่แรงของเราหรือภพของเราว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้มันก็จะยึดมันก็จะข่มคนอื่นมันก็จะรู้สึกว่าของเราเนี่ยดีเนี่ยอุปเกรสิบหกกับทิฏฐิเนี่ยมันมันมันยังปนเปกันอยู่เงี้ยมันยังไม่เป็นญาณ แต่ถ้าเราหมดตัวนี้นะมันจะเป็นญาณตัวรู้ว่าอ๋อคนนี้เขาก็ต้องเอาอย่างนี้แล้ว มันรอบของเขาได้อย่างนี้ก็บุญแล้ว โอ้คนนี้คนนี้นี่คิดยังไงกับคนนี้นะเขาอยู่วัดได้ก็บุญแล้ว คิดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเขามาได้ก็บุญแล้วเนี่ยโอ้ระดับเขาเนี่ยมันไม่น่าไม่น่าอยู่ได้นะ มันคิดให้แค่นี้แล้วมันก็จัดการกับเขาตามจังหวะ แต่ถ้าเกิด เป็นทิฏฐิมันจะบอกว่าอยู่ได้ไง คนงี้อยู่วัดได้ไงอ่ะมันจะแรงกว่านั้นนะ แล้วภาษาก็จะแรงกิริยาก็จะแรงจากอารมณ์ที่เป็นทิฏฐิที่เรามองว่าแบบนี้ความเห็นของเรามันเห็นว่าแบบนี้ไม่ค่อยถูก แบบนี้ไม่เหมาะสมแบบนี้ไม่ใช่เนี่ยมันก็จะแรงแต่ถ้าเป็นญาณมันก็บอกว่า อันนี้เขาก็ผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะเดี๋ยวต้องช่วยกันจัดการมันจะเปลี่ยนไปเลยนะความคิดเนี่ยมันจะเบามันจะมีโลหุตาอยู่ในตัวแล้วมันก็จะจัดการแบบ ไม่เหนื่อยอ่ะ ทำไมไม่เหนื่อยเพราะมันไม่มีทิฏฐิเข้าไปกดดันในตัวเราอะค่ะ ฉะนั้นความถูกความผิดของคนอื่นเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเราต้องผ่านโจทย์ตัวนี้ด้วยนะไม่ใช่จะหลบมันสมถะมันนะฉันไม่มีแล้วนะ เริ่มต้นก็ไม่มีไว้ก่อนแล้วจะล้างอะไรอะ ใช่ไหมพอเริ่มต้นนะฉันไม่มีโกรธแล้วนะ ฉันไม่เพ่งโทษแล้วนะเนี่ยเราต้องหาให้ได้ว่าเราเพ่งโทษอะไรยังเหลือเพ่งโทษอะไร ยังเหลือถือสาอะไร เจอใครแต่ละคนละคนเนี่ยเวลาเจอคนนี้สัญญาอะไรมันขึ้น ใช่ไหม เจอคนนี้สัญญาอะไรมันขึ้นสัญญาบางอย่างนะพอมันเห็นเขานี่มันดูถูกเขาเลยนะท่านพอถึงฐานหนึ่งเนี่ยพอเห็นสัญญาตัวนี้มันดูถูกคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาเจ๊งแล้วเนี่ยว่างั้นเลยนะเดี๋ยวคนนี้พาเจ๊งแล้วมันจะว่าเลยนะไอ้เจ้าสัญญาเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะมันนอนกระดิกขาอยู่ในตัวเรานะ พอถึงเวลาผัสสะนี่มันเงยหัวขึ้นมาบอกเราทันทีเลยสั่งปั๊บปั๊บเราก็คิดต่อให้มันทันทีเลยถ้าทิฏฐิบวกไปก็เอาเลยนะโอ้โห รอบนี้เป็นรอบที่ ต้อง อะไรต้องใช้ฌานมากๆต้อง ต้องเผาตัวเองแบบกระชั้นชิดต้องหัดอยู่กับปัจจุบัน ต้องอยู่กับหมู่เพื่อให้ตัวนี้มันเกิดโอ้ยมันต้องทำหลายอย่างตอนนี้มันต้องทำหลายอย่างเพื่อจะจัดการพิชิต จิตที่เลวตัวนี้ค่ะจิตอุปกิเลสสิบหกตัวเลวตัวนี้ที่ท่านบอกว่า มันถึงเวลาของพวกเราซึ่งต้องพิชิตตัวนี้ถ้าพิชิตตัวนี้ได้นะท่านนะต่อไปอโศกอย่างงามงามนะทำเสียงนี้เนาะ ตอนนี้มันมันดูดีแต่มันไม่งามอ่ะมันเหมือนต้นไม้อ่ะปลูกขึ้นแต่มันไม่งามอ่ะ ทำไมมันไม่งามรู้ไหมมันมีอุปกิเลสสิบหกคอยป้วนเปี้ยนไปตามสายตาไปตามอารมณ์ไปตามน้ำเสียงไปตามเรื่องราวประชุมอะไรกันก็ สู้ๆกันอยู่อย่างเงี้ยทิฏฐิมันก็จะแรงถ้าเราผ่านโจทย์ตัวนี้ไปด้วยกันนะ ก็ส่วนใหญ่อะไม่ต้องเอาทั้งหมดหรอกเอาส่วนใหญ่ผ่านไปด้วยกันนะทีมเวิร์คของเราเนี่ยจะ
ตอนนี้
จะเบิกบานอะอโศกก็จะเบิกบาน
ตอนนี้